เปิดใจป้าหลั่งน้ำตาได้เงิน500ต่อชีวิตเผยเศร้าทั้งบ้านไม่มีเงินแม้แต่บาทเดียว ป้าวัย 65 ปีร้องไห้คาซูเปอร์มาร์เก็ตหลังได้รับเงินบัตรคนจนงวดแรก500 บาทเผยเสาหลักลูกชายป่วยทางจิตไร้รายได้3ชีวิตแทบไม่มีอาหารกิน นางชวนซ่อนกลิ่นอายุ 65 ปีชาวตำบลปราสาทอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ยืนร้องไห้ระหว่างรอรูดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวนเงิน500 บาทเพื่อซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่ห้างทวีกิจสาขาอำเภอบ้านด่าน โดยนางชวนร้องไห้เพราะความดีใจที่ได้อาหารมาต่อชีวิตให้กับ3ชีวิตในครอบครัวเพราะทั้งบ้านไม่มีอาหารไม่มีเงินติดตัวจนเป็นที่สงสารกับผู้พบเห็นและพนักงานของห้างเป็นอย่างมากจากการตรวจสอบที่บ้านของนางชวนพบเป็นบ้านไม้ยกสูงซึ่งเป็นบ้านของน้องสาวทั้งหมดอยู่ด้วยกัน3คนมีสามีอายุ 67 ปีและลูกชายอายุ 35 ปีนางชวนกล่าวว่าตนมีลูก2คนลูกสาวแต่งงานแล้วหายไปติดต่อไม่ได้ลูกชายทำงานเป็นรปภ.ที่กรุงเทพแล้วกลับมาช่วงโควิด -19 ก่อนจะมาป่วยเป็นจิตเวชตอนนี้อยู่ด้วยกัน3ชีวิต สาเหตุที่ร้องไห้ที่ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตเพราะดีใจสุดชีวิตเมื่อรู้ว่าสามารถใช้บัตรซื้อของได้อีก500 บาทเพราะทางบ้านไม่มีเงินแม้แต่บาทเดียวมีเพียงข้าวสารที่ใช้เงินเบี้ยคนชราไปซื้อไว้ส่วนกับข้าวกินน้ำพริกทั้ง3เวลาเงินจำนวน500 บาทที่ได้จากรัฐบาลครั้งนี้ถือว่าต่อชีวิตได้จริงๆด้านนางสุวรรณีรีเตอร์อายุ 40 ปีเพื่อนบ้านกล่าวว่านางชวนเป็นครอบครัวที่น่าสงสารเพราะเสาหลักของบ้านคือลูกชายที่ไปทำงานส่งมาให้พ่อแม่กลับป่วยเป็นโรคจิตเวชเท่ากับทั้ง3ชีวิตจะมีรายได้จากเบี้ยคนชรารวมกันเดือนละ 1,200 บาทเท่านั้นส่วนบ้านน้องสาวที่เฝ้าให้นางชวนมีเพียงที่ดินเปล่าซึ่งเป็นมรดกของแม่แต่ยังไม่มีเงินสร้างเป็นที่อยู่อาศัยอย่างไรก็ตามหลังจากมีการนำเสนอความทุกข์ของนางชวนโลกออนไลน์ต่างออกมาให้กำลังใจเป็นจำนวนมากล่าสุดนายรังสิกรสสในพื้นที่ ได้ให้ทีมงานนำข้าวสารไปมอบให้เบื้องต้นแล้ว